ต่อจากนี้ไป เป็นการแสดงปาฐกถาธรรม เรื่อง ผู้ปฏิบัติธรรมแบบไหน โดยพระอาจารย์พรศักดิ์ ฐิตเมโธ วัดป่าศรีพระลานชัย บ้านตาเสือ ตำบลนิเวศ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ณ วันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอเชิญท่านทั้งหลาย รับชมรับฟังได้ ณ บัดนี้
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้น ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันพระแรมแปดค่ำเดือนห้า พวกเราชาวพุทธก็เข้าวัดฟังธรรม ตามปกติ ในแต่ละที่นี่เวลาเขา เป็นวันพระเขาจะมาปฏิบัติธรรม หลายวัดหลายที่โดยเฉพาะวัดใหญ่ๆอย่างวันนี้วันนี้ก็เป็นวันพระ ถ้าไม่มีโควิดอะไรต่างๆและเป็นเวลาปกติเขาก็จะไปปฏิบัติธรรม ตอนนี้เวลาไปปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็มีอยู่วัดหนึ่ง ของท่านพระอาจารย์สุทธิพงศ์ อภิปุญโญเวลาเขาเห็นคนที่ปฏิบัติธรรม เขาก็ ตั้งข้อสังเกตว่าแม่ออกทั้งหลายทั้งแม่ออกพ่อออกเวลาเข้าไป ปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็มีหลากหลาย หลายจริตหลายลักษณะ ท่านก็เลยเขียน เป็น ข้อคิดอยู่สิบสองข้อ ว่าคนที่มา เข้าวัดนี่มาปฏิบัติธรรมนี่ มันมันขัดกับธรรมะไหม คนที่ชอบ บอกตัวเองว่ามาปฏิบัติธรรมนะ มีจิตใจ อย่างนี้อย่างนี้นะ ท่านก็เลยเขียนเป็น ธรรมะขึ้นมา ธรรมะของอาจารย์พระอาจารย์สุทธิพงศ์นี่ท่านบอกว่า นี่นะหรือคือผู้ที่ปฏิบัติธรรม อย่างข้อที่หนึ่งท่านบอกว่า เราหมายถึงว่าท่านสอนให้เราดูตัวเองอะนะ สอนดูตัวเองของวัดของท่านแหละบอกว่า เราสวดมนต์เก่งแต่เรานี่ชอบนินทาผู้อื่นเนี่ยเห็นไหม เวลาปฏิบัติธรรม คือบางคนนี่ไม่ใช่บางคนหลายคนเนี่ยสวดมนต์คือเวลามาปฏิบัติธรรมก็จะสวดมนต์กัน สวดมนต์เก่งทุกคนเลยสวดมนต์เพราะไพเราะพร้อมเพรียงกัน แต่พอสวดมนต์เสร็จก็ไปนินทากัน นะ ไอ้คำที่สวดมนต์น่ะเห็นไหมเราเข้าใจไหมบางทีนี่ หลายวัดเขาสวดมนต์ไปเขาก็แปลไปสวดมนต์แปล คือพวกสาธยาย คุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์น่ะบทสวดมนต์น่ะนะจะมีสวดมนต์ เจริญเมตตาให้กับตัวเราให้กับผู้อื่นสวดมนต์ให้คนนู้นคนนี้ แต่พอ สวดมนต์เสร็จก็ไปนั่ง ล้อมวงกันนินทาคนอื่นเขานี่ท่านก็สังเกตนะนะว่าเอ๊ะมาปฏิบัติธรรมนี่ มันใช่หรือเปล่าเนาะสวดมนต์ก็สวดมนต์สาธยาย คุณงามความดีทั้งหลายแต่ไม่เคย ดูใจเจ้าของแล้วว่ามันเข้าถึงหรือเปล่าท่านก็สังเกตมาพวกเราก็ไม่เป็นหรอกมั้งสวดมนต์แล้วก็ไปนินทาผู้อื่นใช่ไหมมินมินไม่เคยนินทาคนอื่นหรอกเนาะ <laughs> อย่างข้อที่สองนี่ ท่านบอกว่า เรามาบำเพ็ญทาน แต่เราก็ยัง เห็นแก่ตัว บำเพ็ญทานคือว่าเวลาไปเข้าวัดนี่ไปปฏิบัติเข้าวัดนี่ก็จะมีพวก พวกอย่างเงี้ยพวกอาหารการกินอะไรต่างๆพวก สิ่งของต่างๆมาถวายพระพระฉันไม่หมดก็ สละไปให้เราแบ่งปัน การบำเพ็ญทานคือการที่เสียสละไง เราเสียสละเนี่ย พอเสียสละเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยเราก็ไม่ยึดอะไรแล้วแต่ว่าใครจะอยู่ใครจะกินใครจะอะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้ ท่านอาจารย์อยู่วัดโน้นท่านก็สังเกตเนาะโอ้แม่ออกนี่บางทีเนี่ยเห็นของดีๆเห็นอร่อยอร่อยนี่กินยังไม่พอ ยังค้นของไปบ้านอีกว่าเอ๊ะมาบำเพ็ญทานทำไม เห็นแก่ตัวอย่างนี้บางคนก็ยังไม่ได้กินข้าวอย่างนี้ก็เอาไป เนี่ยท่านก็เลยเขียนธรรมะขึ้นมาโอ้อย่างนี้ก็มีเนาะมาปฏิบัติธรรม วัดเราไม่มีหรอกใช่ไหมสบายใจได้ใช่ไหม นี่ข้อสองละมาบำเพ็ญทานไปแต่ว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวนี่ ข้อที่สามนี่ท่านบอกว่า เอามา รักษาศีลเป็นประจำ แต่ยังคิดร้ายผู้อื่น ศีลเนี่ยศีลมันมีทั้งศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดศีลสามร้อยสิบเอ็ดนะ สามร้อยสิบเอ็ดมันจะนั่นก็ศีลของพระภิกษุณีแหละแต่นี้ไม่มีหรอก ก็ เราถือศีลเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยทั้ง ไม่ออกไม่ออกเวลามาถือศีลปกติจะถือศีลแปดศีลแปด ทั้งแม่ออกทั้งแม่ชีนั่นแหละถือศีลแปดมาปฏิบัติธรรมกัน ตอนนี้คนที่มีศีลนี่ ไม่คิดร้ายผู้อื่นเลย ศีลคือข้อห้ามธรรมคือข้อปฏิบัติ ตอนนี้พวกเรามามาถือศีลเนี่ยมาจำศีลมาถือศีลมารักษาศีล แต่พอมาจุ่มหัวรวมกันนี่ท่านก็สังเกตว่าเอ๊ะบางทีเนี่ยมีความคิดแค้นพยาบาทกัน ก็เอามา พูดกัน สักวันหนึ่งจะแก้แค้นให้ได้จะแก้ให้มัน แบบสะใจไปเลยอะไรเงี้ยท่านก็โอ้ยมาปฏิบัติธรรมก็จะมาคิดแค้นนี่อาฆาตกันอีกพวกเราคงไม่มีหรอกเนาะตอนนี้ คนที่มาถือศีลกันประจำเนี่ยอันนี้คือข้อสาม ส่วนข้อที่สี่ท่านบอกว่า มาปฏิบัติธรรมเนี่ยเรามา เจริญสมาธิ มาเจริญสมาธิบางคนเนี่ย ทำอย่างเก่งเลย ทำตลอดทำเวลาว่างมาทำสมาธิตลอด แต่ทำแต่เรายังมีจิตใจที่ฟุ้งซ่านอยู่ ทำไม่สงบหรอกอย่างนี้คือทำไม่มีประโยชน์ฟุ้งซ่านยังไง คือว่าคนที่ทำสมาธิเป็นคนที่มีจิตใจ มั่นคงไม่หวั่นไหว เนี่ยอะไรมาตกกระทบเราเนี่ยเราไม่หวั่นไหวหรอกคนที่มีสมาธิ แต่ถ้าเกิดว่าคนไม่มีสมาธิคนจิตใจฟุ้งซ่านเนี่ยเวลาใครมาพูดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็โอนอ่อนไปกับเขาเชื่อเขาไม่มีเหตุไม่มีผลใครพูดอะไรก็เชื่อใครทำอะไรก็ไม่พอใจเป็นคนที่ไม่มีสมาธิ เพราะฉะนั้นนี่เวลาเรามาฝึกสมาธินี่มาเจริญมาปฏิบัติไม่ว่าสมาธิการนั่งยืนเดินนอนเนี่ย สมาธิเป็นคนที่มีจิตใจแน่วแน่ไม่หวั่นไหว ใครมาพูดอะไรเนี่ยเราก็นิ่งเฉยเราไม่หวั่นไหวอะไรทั้งสิ้นนี่แหละคนที่มีสมาธิ แต่คนที่มาสมาธิมาปฏิบัติ บางคนนี่เขามาเสร็จแล้วนี่ความคิดฟุ้งซ่าน นะแต่ว่าไม่ใช่ละมาทำสมาธิจิตใจต้องสงบก็เรียกว่าสมถกรรมฐาน คือจิตใจอันเดียวอารมณ์เดียวไม่วอกแวกไม่หวั่นไหวใจที่สงบนี่เป็นอย่างนั้นผู้ที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยท่านก็บอกมา ข้อที่ห้าท่านบอกว่า เรามาวิปัสสนาวิปัสสนาแต่เรายังไม่รู้คุณค่าของสติ วิปัสสนาคืออะไรวิปัสสนาก็คือ เรามาพินิจพิจารณาถึงความเป็นจริงถึงหลักของธรรมชาติของหลักของธรรมะ ก็คือเราต้องใช้สติสติในการพิจารณาเขาเรียกว่าวิปัสสนา บางคนทำสมาธิได้แล้วจิตใจแน่วแน่แล้วก็มาวิปัสสนาคือการพิจารณาบางคนก็พิจารณาร่างกายธาตุสังขารอะไรต่างๆเป็นของที่ไม่เที่ยงอะไรแบบนี้ ต้องใช้สติ แต่บางคนนี่มาปฏิบัติธรรมนี่ ไม่มีสติเลย ไม่เคยรู้คุณค่าของสติว่าเป็นยังไงสติคือการควบคุมอารมณ์อยู่ บางคนไม่มีสติไม่รู้จักเหตุไม่รู้จักผล ถึงก็เอะอะโวยวายไม่พอใจก็ว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้นั่น ว่าโอ้ยก็เรียกว่า มาเข้ากรรมฐานสมถะกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานมันไม่ได้ประโยชน์เลย นั่นแหละเพราะฉะนั้นเวลาเราไปปฏิบัติธรรมวัดไหนก็ตามถ้าเราเข้าวิปัสสนาก็คือต้องมีสติ เนี่ยเห็นไหมล่ะท่านก็ดูดูของแม่ออกทางวัดโน้นนั่นแหละ ก็มีทั้งคนที่ดีมั่งไม่ดีมั่งถ้าคนมันเยอะมันก็หลากหลายอยู่แล้ว ข้อที่หกนี่ท่านบอกว่า คน ที่เราช่วยเหลือเขานี่ แต่เรายังต้องการคำ นิยมชมชอบให้คำชมของเรา บางคนก็ทำทำดีแหละช่วยเหลือคนโน้นช่วยเหลือคนนี้ แต่พอเขาไม่ยกย่องไม่สรรเสริญ ไม่ชมอะไรต่างๆนี่ ก็ไม่พอใจ ทำไมไม่เห็น ชมเราเลยไม่เห็นยกย่องเราเลยนี่ ว่าเราช่วยเหลือแล้วนี่ช่วยเหลือในวัดช่วยโน้นช่วยนี้ไม่ยอมยกย่อง นี่ต้องการคำชม นะเขาบอกว่ามันไม่ใช่ผู้มาปฏิบัติธรรมเนี่ยคือมาทำดีทั้งหมดทุกคนเข้ามาต้องมาทำดีทำดีเป็นเรื่องปกติ ถ้าทำไม่ดีเป็นเรื่องที่ไม่ปกติ นะท่านก็สังเกตเห็นไหมล่ะแต่ละวัดแต่ละวัดของเราไม่มีโชคดีไป ในข้อหกข้อเจ็ดคือว่า เรานี่ เคารพนบนอบกราบผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาในวัดก็กราบ พระพุทธรูปคือคือสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าแหละ ผู้หลักผู้ใหญ่เราทักทายยกมือไหว้ยกมือสวัสดีเนี่ย ก็คือว่าเป็นการอ่อนน้อมถ่อมตนนะนะการกราบตอนนี้แต่เราเวลากราบเสร็จแล้วนี่ก็ยังทำตัวแบบเย่อหยิ่งถือตัวอย่างนี้เนี่ย เหมือนว่าฉันมีศักดิ์มีฐานะดีนะ มียศสูงอะไรต่างๆเนี่ย ถึงยกมือไหว้แต่ใจนี่ไม่ไหว้ใจไม่เปิด มีแต่การหยิ่งยโสถือตัวอย่างนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ของผู้ปฏิบัติธรรม เหมือน วัดใหญ่ๆเนี่ยเวลาเขาเข้าไปเนี่ยเขาจะ บอกว่าเข้ามาในวัดแล้วเนี่ยเราไม่มียศไม่มีศักดิ์ เรามีแต่คุณงามความดีที่เท่ากันที่เสมอกันไม่ว่าคนไหนร่ำรวยหรือคนไหนยากจน ไม่ไม่มีการแบ่งชั้นวรรณะ เข้าไปนี่เราต้องไม่เย่อหยิ่งถือตัวนั่นแหละเขาบอกว่าข้อนี้หมายถึงว่าถ้าเราได้กราบลงเนี่ยหัวใจเราเปิดแล้ว เป็นการอ่อนน้อมถ่อมตนยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนคนยิ่งรักยิ่งหือสักทะนงตัวยิ่งมัวหมอง ยิ่งอ่อนลงสูงระหงเป็นธงทอง ยิ่งจองหองอวดดีสียิ่งทรามคนโบราณเขาว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคนไหนที่มีการอ่อนน้อมถ่อมตนนี่เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ดูดีไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนี่ดูดีคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะนะอันนี้คือข้อเจ็ดข้อที่แปดเนี่ย ท่านบอกว่าคนที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยเราดูว่า เวลาเขามีการเทศนาธรรมเนี่ยเราชอบฟังธรรมะแต่ไม่ยอมเอาไปปฏิบัติตาม ครูบาอาจารย์แต่ละท่านเวลามาเทศเนี่ยเวลามาเทศเทศนาธรรมคนก็ตั้งใจฟังอย่างดีแหละ ฟังเฉยๆ ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาแบบนี้ ฟังเสร็จแล้วไม่ได้เอาไปพินิจพิจารณาแล้วเอาไปปฏิบัติเด้ฟังก็ฟังเฉยๆพอออกจาก การฟังธรรมะเสร็จแล้วก็เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นนี่คนที่มาปฏิบัติธรรม ท่านก็สังเกต คนที่นำไปปฏิบัติชีวิตมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆจิตใจก็สงบ บางคน บอกว่าโอ้วันนี้มีพระเทศน์มีพระให้ธรรมะมาฟังฟังเสร็จแล้วก็ฟังเฉยๆ บางคนก็ฟังเพราะความสนุกสนานพระ พระอาจารย์บางท่านนี่ท่านก็เทศสนุกท่านเทศสนุกทั้งมีนิทานมาเล่าทั้งขำขันพูดตลกขบขันบางท่านก็เทศให้ธรรมะด้วยความลึกซึ้งเราก็ฟังไม่ออกกันแปลความไม่ออก ก็มีหลากหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราชอบฟังธรรมะพอฟังธรรมะเสร็จเราก็ไปปฏิบัติธรรมก็ถือว่า มันไม่มีประโยชน์เนี่ยเมื่อเราเราฟังธรรมะนี่พอเราฟังธรรมะเสร็จแล้วเอาไปคิดเอาไปพิจารณาแล้วเอาไปปฏิบัติตามคำสอนของที่พระพุทธเจ้าท่านสอนมามันเป็นผลดีให้กับชีวิตของพวกเรานี่นี่นี่คือข้อที่แปด ข้อที่เก้า ท่านบอกว่า เราแนะนำผู้อื่นแต่ตัวเองนี่ ทำไม่ได้ หรือไม่ได้ทำเองอย่างเงี้ย แนะนำเขาเนี่ยพอเข้าไปในวัดนี่ต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้อย่างนี้นะ เนี่ยทั้งพอออกไม่ออกเนี่ย มาก่อนเนี่ยฉันมาอยู่ในวัดนี่ตั้งนานคุณต้องทำอย่างนี้นะแต่ตัวเองไม่เคยทำเลย ไม่เคยทำ แนะนำผู้อื่น คือแนะนำเนี่ย คนที่แนะคนที่นำเนี่ยก็คือแนะก็คือแนะนำแนะหมายถึงว่าบอกเขา แล้วก็ต้องเป็นผู้นำด้วยผู้แนะต้องมีผู้นำผู้นำคือตัวเราเนี่ย เราแนะเขาแล้วเราต้องเป็นผู้นำ เห็นไหม ทำ ทำตัวให้ดีดีกว่าคำสอนใช่ไหมเป็นตัวอย่างที่ดีดีกว่าขอพรก็ว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนี่เรา แนะเขาแล้วเราต้องเป็นผู้นำไม่ใช่ว่าพูดอย่างเดียวแต่ไม่ยอมทำอันนี้ถือว่าไม่ใช่หลักของผู้ที่ปฏิบัติธรรม เนี่ยรู้แต่ทฤษฎีแต่ไม่ปฏิบัติเห็นไหมอันนี้ก็คือข้อที่เก้า ข้อที่สิบก็บอกว่า เรา มาบำเพ็ญกุศลนี่แต่เรายัง ยังหวง ยังหวง ยังห่วงยังหวงที่เราได้ถวายไปแล้วนี่ คือเวลาเขามาอุทิศ บำเพ็ญกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนี่ยังเสียยังเสียดายอยู่ยังหวงยังเสียดายอยู่โอ้ ทั้งๆที่เราถวายไปแล้ว มันก็ไม่ถึงเท่านั้นล่ะเวลาเราอุทิศให้เหมือนเราเอาของมาอุทิศทำบุญไม่ว่าจะเป็น แบบทำให้ผู้ตายหรือผู้ที่เป็นอย่างนี้นะ คือเราอุทิศให้เนี่ยบำเพ็ญให้เนี่ยทำได้ทั้งผู้ตายและผู้ที่ยังไม่ตาย ผู้ที่ตายแล้วเราก็ทำบุญทำกุศลแล้วก็กรวดน้ำไปให้ของเราถวายนี่เรามาคิดเสียดายทีหลังโอ้ไม่น่าเอามาเลยนะเนี่ยคิดเสียดายมันก็ไม่ได้บุญ นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราบำเพ็ญกุศลอะไรต่างๆอุทิศให้กับผู้คนต่างๆคนที่เสียดายเนี่ยเป็นคนที่ใจยังไม่เปิดเป็นคนที่ยังมีความตนีทีเหนียวอยู่ก็เรียกว่ามัจฉริยะเนี่ยคนตนีทีเหนียว เพราะฉะนั้น เวลาเราให้อะไร ไม่ว่าให้พระถวายหรือ ทำบุญ พระก็ฉันไม่หมดอยู่แล้วเพราะพระอาหารก็สละออกไป นั่นเห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นนี่ข้อที่สิบนี่บำเพ็ญนี่มาบำเพ็ญกุศลนี่บางคนถวายมาก็เสียดายอย่าไปเสียดายมันจะไม่ได้บุญ นะ ข้อที่สิบเอ็ดก็บอกว่า เราอนุโมทนาสาธุ แต่ก็ยังริษยาผู้อื่น คำว่าอนุโมทนาสาธุอนุโมทนาคือว่ายินดีกับเขา ในการที่ว่าเขาทำความดีแล้วเราก็ยินดีพลอยยินดีกับเขาสาธุก็คือว่าดีแล้วเนี่ยทำถูกแล้วดีแล้ว นั่นก็เลยอนุโมทนาสาธุ นะเหมือนโยมอ้อยนี่ทำบุญเสร็จแล้ว ยายสุนบอกว่าโอ้นี่ ดีแล้วดีแล้วก็อนุโมทนาสาธุคือว่ามีจิตมุทิตาไปกับเขาเราก็ได้ความสุขได้บุญได้กุศลแต่ไม่ใช่ว่า พอ ปากก็อนุโมทนาสาธุแต่ในใจยังคิดริษยาผู้อื่นเนี่ยว่ามันในใจคิดว่า ทำดีเอาหน้าแล้วนี่ทำดีเอาหน้า เดี๋ยวมันก็ทำดีเดี๋ยวมันก็ไม่ได้ดีดอกนะคิดในใจ ไม่ได้อย่างนั้นก็คือว่าเรามาปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วเราก็อนุโมทนาสาธุยินดีไปเขาบุญนั้นเนี่ยเราทำให้เรามีความสุขเหมือนกับเราได้ทำด้วยนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าเราไปอิจฉาริษยาก็คือทำให้เราตกต่ำลง นะเห็นไหมล่ะท่านพระอาจารย์ทางวัดโน้นท่านก็สังเกตท่านก็เอาเขียนมาให้เราได้ศึกษา นะเพราะฉะนั้นในคนที่อนุโมทนาสาธุเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีแต่ถ้ามีจิตใจริษยาก็คือตรงกันข้ามละก็คือว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยในการปฏิบัติธรรม ข้อที่สิบสองคือข้อสุดท้าย ก็บอกว่าคือเวลาให้ธรรมะเนี่ยคิดว่าเข้าใจแล้วพวกที่มาปฏิบัติธรรมเข้าใจแล้ว พอเข้าใจนี่แต่ ไม่ได้ละไม่ได้วางเลยไม่ได้ปล่อยวางเนี่ยไม่ได้ละไม่ได้ปล่อยวางอะไรเลย แต่ว่าตัวเองนี่เข้าใจแล้วเข้าใจธรรมะหรือยังเนี่ยท่านก็ถามว่าเข้าใจแล้วนะเข้าใจแล้วแต่ไม่เคยปล่อยวางเลยมีอะไรก็หงุดหงิดมีอะไรก็มีแต่เรื่องมีแต่ราวเนี่ยเพราะนั้นหาว่าตัวเองเข้าใจนั่นก็คือคนที่ไม่เข้าใจศึกษา เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นนี่คนที่เข้าใจนี่ใน ในหลักธรรมะก็คือว่าเราต้องเข้าใจว่า เราปฏิบัติแบบนี้ให้เป็นการสร้างมรรคสร้างผลนั่นแหละมรรคก็คือทางที่จะไปในทางที่ดีมรรคผลเนี่ยเพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยขึ้นอยู่กับกฎแห่งกรรม ถ้าเราทำดีมันก็มีผลดีเข้ามาถ้าเราทำชั่วผลชั่วมันก็เข้ามานี่แหละกฎของแห่งกรรมนี่คนที่คิดดีทำดีผลดีก็ตามมาเพราะฉะนั้นนี่ทุกอย่างที่ท่านพระอาจารย์สุทธิพงษ์ท่านว่าเนี่ยนี่ก็คือข้อที่ท่านได้เห็นของผู้ที่มาปฏิบัติธรรม ซึ่งก็เป็นจริงของท่านนั่นแหละท่านก็ดูเสร็จแล้วก็เอาธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านสอนมาเนี่ย เอามาประกอบว่ามันก็เป็นจริงอย่างที่เราได้คิดได้ทำพวกเราก็เหมือนกัน เข้าวัดเข้าวานี่ ไม่ว่าจะเป็นวัดนี้หรือจะเป็นวัดอื่นที่ไปปฏิบัติธรรม เราก็สังเกตสังเกตอย่างที่พระอาจารย์ว่าแหละว่าเขาคนอยู่ในประเภทไหน ก่อนที่จะดูคนอื่นดูใจเจ้าของก่อนดูใจตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นนี่เราจะได้พอเข้าใจแล้วนี่เราจะได้รู้ไงรู้ก็ให้มันได้สามรู้เห็นก็ให้มันได้สามเห็นสามรู้กันเลยรู้จัก รู้จริงรู้แจ้ง เห็นล่ะเห็นด้วยตาเห็นด้วยใจเห็นด้วยปัญญา ใช่ไหม รู้จักก็คือรู้จักคือการเราศึกษาหาความรู้เนี่ย พอเราไม่รู้เนี่ยเราก็ศึกษาให้มันรู้พอรู้จักเสร็จแล้ว เราทำยังไงเราต้องเอาไปปฏิบัติเราถึงจะรู้จริงบางคนมีแต่พูดทฤษฎีมันไม่มีประโยชน์ต้องเอามาปฏิบัติอาชีพอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราปฏิบัติเราจะเข้าใจ พอรู้รู้จริงแหละรู้แจ้งก็คือว่า เราเข้าใจในผลลัพธ์ที่ออกมาว่าอยู่ในขั้นไหนระดับไหน นั่นเห็นน่ะเห็นด้วยตาก็คือที่เรามองเห็นเราไปไหนไหนเราเห็นด้วยตาของเราเนี่ย ตาเรามองเห็นยังไงเนี่ยเห็นอย่างเดียวไม่ได้ เห็นด้วยตาต้องเห็นด้วยใจด้วยใจคือความเข้าใจ มองเห็นอย่างเดียวถ้าเราไม่เข้าใจก็ไม่มีประโยชน์นี่พอเราเข้าใจเสร็จแล้วนี่ ก็เห็นด้วยเห็นด้วยใจคือความเข้าใจ รู้จักเหตุรู้จักผลแล้วก็เห็นด้วยปัญญา ปัญญาก็คือความฉลาดนั่นแหละปัญญาของเราคือรู้รู้จักรู้จัก ถ้าเราเป็นแยกแยะนี่คือเรารู้รู้เรารู้เขารู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนั่นแหละคือเห็นด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยเข้ามาเนี่ยเข้ามาในวัดได้มาสร้างบุญสร้างกุศลก็ถือว่ามาปฏิบัติธรรม เราปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นต้องทำอยู่ที่วัดทำที่บ้านก็ได้ อย่างทุกคนเนี่ยพอพอเราได้ธรรมะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไปพินิจพิจารณาและเอาไปไปปฏิบัติเราจะได้รู้เหตุรู้ผลชีวิตของเราก็จะมีคุณค่าและมีความสุขสุขทั้งตัวเราสุขทั้งครอบครัวสุขทั้งสังคม สุขทั้งประเทศชาติบ้านเมืองนั่นแหละถ้าทุกคนปฏิบัติเนี่ยเราทุกคนก็จะมีความสุขไม่มีเพศไม่มีภัยส่วนมากเราเอา เอาธรรมะไปหรือไม่เอาธรรมะไปเนี่ยบางทีเอาไปก็ไม่ได้ไปปฏิบัติฟังเฉยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเราอยู่ในหัวข้อที่เรามาปฏิบัติธรรมชีวิตเราก็เป็นสุข สุขหรือทุกข์เรารู้อยู่ที่จิตถูกหรือผิดเรารู้อยู่ที่ผล ดีหรือชั่วเรารู้อยู่ที่ตน มีหรือจนเรารู้อยู่ที่ใจ อยากเห็นทุกคนเป็นคนดีอยากเห็นมิตรไมตรีอันสดใส อยากเห็นความรักความเข้าใจ อยากเห็นท่านทั้งหลายเข้ามาวัดป่าศรีพลานชัยได้เป็นคนดีขออำนวยพร อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และบุญกุศลที่ทุกท่านได้กระทำมาตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ขอจงมารวมกันเป็นมหันตเดชานุภาพ สนับสนุนเกื้อกูลส่งเสริมให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเจริญในอายุวรรณะสุขพรานามัยทวีคูณ บริบูรณ์ด้วยลาภยศปรากฏด้วยเกียรติศักดิ์เจริญในหน้าที่การงานมีความสุขสำราญในชีวิตประจำวัน ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ จงทุกทุกท่านเทอญ
สาธุ